คนเราถ้าเกลียดคนอื่นนะก็ชื่อว่าไม่รักตนนะ ทำไมถึงชื่อว่าไม่รักตนนะ เราไม่รักตนเราแสดงออกซึ่งกิริยาที่ เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนนะ คำพูดเพื่อเบียดเบียนตนแม้แต่ความคิดก็เบียดเบียนตน เราคิดเบียดเบียนผู้อื่นละแต่ว่ามันประทุษร้ายตนเองนะ จึงเรียกว่าผู้ไม่รักตนนะ ดังนั้นผู้รักตนจึงไม่ประทุษร้ายหรือไม่ทำร้ายผู้อื่นจึงชื่อว่าเป็นคนรักตนนะ เนี่ยการแผ่เมตตาจิตก็เลยทำให้ มีอานิสงส์ เกิดขึ้นกับตนเอง จิตจะมีกรุณานะ ท่านเรียกว่าแผ่เมตตาจิตแม้บุคคลที่คนเขาเกลียดเขาชังแม้เป็นศัตรูก็ตามนะ ต้องฝึกแผ่เมตตาจิตให้ได้ แต่ชาวโลกนี่ทำยากนะก็มันไม่ได้มันทำไม่ได้มันข่มไม่ลง แล้วก็ไม่คิดที่จะทำด้วยนะ จริงๆมันตรงกันข้ามถ้าคิดได้นะรู้สึกมันสงสารทันทีนะ ถ้าเราคิดกลับกันปุ๊บเนี่ยมันสงสารเขามากเลย สงสารก็จะทำยังไงเนาะเขาจะดีได้ เขาจะกลับตัวได้เขาจะเป็นคนดีอันนั้นได้เนี่ย จิตมันมีเมตตาเนี่ย เมตตาจิตเนี่ย นี่ถ้าฝึกอย่างนี้ฝึกเรื่อยๆจิตใจก็จะอ่อนโยนนะ